แต่พอเข้าหิ้งพระไปปุ๊บลองใจเย็นดู
ใช่
ได้
ค่ะ
แล้วยิ่งไปทำบุญตามที่แนะนำนะคะ
ค่ะ
หนูว่ามันได้
ค่ะ มันมันทุกอย่างมันต้องเป็นเหมือนศรัทธาในใจคือเหมือนว่าเราศรัทธาในเรื่องไหนมันก็จะสำเร็จนะถึงเราไม่ต้องไปไหว้พระไหว้เจ้าหรอกแต่เราว่ามุ่งมั่นว่าเราคิดว่าเราทำได้อย่างเงี้ย
ศรัทธา
อ่ามันก็จะสำเร็จได้ ถ้าเราบอกว่าใจเราบอกว่าไม่ได้ละ มันก็แบบว่ามันก็กั้นตัวเองละไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่สำเร็จเพราะว่าใจบอกว่า หนูทำไม่ได้หรอกไม่สำเร็จหรอกหนูไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
คนก็จะบอกงี้ไง อืม
อืม ค่ะ
เส้น เส้นวาสนา มีเส้นวาสนาสองเส้นนะอันนี้เคียงกัน สักลายมือ ทุกอย่างมันต้องศรัทธาเชื่อมั่น
ค่ะ พอเราลองเปิดใจลอง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ลองตามทำตามคำแนะนำ แล้วลองนิ่ง อันดับแรกเลยลองนิ่งดู
ค่ะ
เราทำมาแล้วเนาะ อันดับแรกตอนแรกที่คิดอะ
ค่ะ
เราทำมาแล้ว
ค่ะ
เราต้องให้มันเห็นผลนะคะ
ค่ะ
ลองนิ่ง ลองทำ ลองปฏิบัติ แต่ความมานะในตัวเราต้องไม่หยุดนะ
ค่ะ
ความขยันเราก็ยังแบบ อืม
มันก็ค่อยๆเกาให้ เย็น
อืม
อืมเส้นวาสนาเพราะว่าของคุณก็มีเส้นวาสนาอยู่แล้ว นี่ก็มาเติมเป็นสองเส้นก็จะได้คู่กัน เคียงคู่กัน เส้นวาสนา ก็จะได้อะไรสองเด้งงานสองเด้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเส้นวาสนาสอง สองชั้น แบบมีโอกาสทางการงานหลายอย่างหลายเด้ง จบ